เป็นอมตะไว้ในบทเพลง นักฟังเพลงลูกทุ่งทั่วไทย ต่างยอมรับให้เขานั่งอยู่บนบัลลังก์ใจมาเป็นเวลาอันยาวนาน พระเจ้าสร้างเขาขึ้นมาให้เป็นนักร้องเพื่อร้องเพลงกล่อมท่านโดยแท้จริง แม้ว่ามีอยู่หลายครั้ง ที่มรสุมร้ายพยายามกระหน่ำแล้วกระหน่ำอีกเพื่อที่จะให้ลูกทุ่งหนุ่มผู้นี้ต้องดับดิ้นไป แต่ด้วยความเป็นนักสู้ชีวิต และยึดหลักแห่งความจริงในความดีเป็นที่ตั้ง เขาจึงหลุดรอดพ้นจากภัยวิบัติเหล่านั้นไปโดยปริยาย ปีแล้วปีเล่า ปีเก่าปีใหม่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านนอกในกรุงหรือบ้านทุ่งแดนไกล ทั่วทุกสถานที่เวทีการแสดงก็จะนำพาชาวคณะไปพบท่าน ทุกๆงานที่มีใบสัญญา จนถึงเวลาปัจจุบันนี้หลายขวบปีผ่านมา เขายังคงเป็นขวัญใจคนเดิมของท่านตลอดกาลและตลอดไปไม่มีคำว่าเสื่อมคลาย ซึ่งนับต่อจากนี้ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้พบอภิมหาบันเทิงไทยขวัญใจคนเดิมของท่าน เสียงปรบมือจากแฟนๆดังๆสักครั้งให้การต้อนรับ